รศรีอยุธยานะฮะ ถอดหมวกออกก่อนได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ว่าตอนนี้หมวกหนักกว่าไมค์กูอีก อ่ะขอฝากไปก่อนครับไป อ่ะนะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกัน อะไรนะแม่ ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีใช่ไหมฮะ แม่ต้องไปทุบทีวีทิ้งแล้วล่ะครับ ครับทีวีน่าจะไม่ดีแล้วครับแม่ ปกติแล้วตัวจริงนี่ขาวไหมฮะ ไม่ขาวได้ยังไงนะผมใช้รองพื้นมาเยอะ ครับ
เรื่องนี้หมดหลายบาท
อันนี้คือ อันนี้เช็ดไม่ได้นะฮะ
ทำไมฮะ
รองพื้นนี่ลอกออกหมดเลยนะตอนนี้ ครับผม เอาวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มีโอกาสนะครับได้มามอบความสุขรอยยิ้มนะฮะความสนุกสนานนะครับให้กับพี่น้องนะฮะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
นะฮะเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะเดี๋ยวส่งต่อให้สนิทวงการเพลงช้าๆกันแล้วกันฮะมา อะไรลูกยังสงสัยหรือเปล่าว่าเป็นแซ็คชุมแพหรือเปล่า ร้องได้ก็ร้องช่วยกันด้วยนะฮะหน้าเวทีนะฮะ อันนี้เลย โอ้ยจะไม่ให้กลมดูกางเกงมันกะกางเกงมันหันโตมันกลมเบื้องยาก โอเคฮะ ขอบคุณครับผม เจ้ามา สา ไป ผู้อยู่ก่อน ตอนอายบ่มีเขาแล้วเจ้าไปใส่ หรือเป็นฟ้าลองใจอายบังว่าอายสิมีความมั่นคงหากเจ้าสนใจฟ้าในสั่นคนที่ใจอายตามหา มาลองใจอายบัง ว่าสิเป็นไปบ่ทั้งมือหนึ่งไปพ่อคนที่เคยตามหา ฟ้าพาเข้ามา ย้อนว่ามันลองใจอายบัง ว่าสิเป็นไปบ่ทั้งมือหนึ่งไปพ่อ คนอายเคยฝันสุดท้ายมีแต่หอยว่างเปล่า ฝากตัวให้ปวดร้าวโอ้ย มันบ่แม่น ดอก สิทิ้งเขาไป ผู้เก่ามาแสนดีแท้นอ อีลานี้ก็เป็นคนที่รอตามหา มานาน ความหักเจ้าเอ๋ยยามฟ้าลิขิต ตัวให้เฮานั้นสูญหาย ความหักเจ้าเอ๋ยเป็นทางเหตุการณ์บ่มีมือเป็นไปได้ ดอก ที่เป็นอาย มี ตามใจหวั่นไหว พ่อหนุ่ม คนใหม่ที่ใจเคยตามหา แม้นเจ้าไปลีอยู่ใส่มาอายน้ำหาบอกเคยได้เห็นหน้าเจ้าเข้ามาตอนอายมี เขา มันบ่แม่น ดอก สิทิมเขาไป ผู้เก่ามาแสนดีแท้นอ เวลานี้เป็นคนที่รอตามหา มานาน ความหักเจ้าเอ๋ยยามฟ้าลิขิต ตัวให้เฮายังสวนทาง ความหักเจ้าเอ๋ยเป็นน้ำที่ใจคง เป็นไปได้ ดอก ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ ที่อยู่ในโปรเจกต์พิเศษของแช็คชุมแพนะฮะ ก็ได้นำเอาผลงานเพลงของพี่ไก่โหกางเกงนะฮะ บ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากจากน้อง แต่ว่าเส้นทางลิขิตเอาไว้อายไป ทั้งที่ใจเจ็บปวดเหลือเกินบ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากห่างเหินย้อนชะตาเข้ามาเผชิญเหตุอายจากทาง บ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากจากน้อง แต่ว่าเส้นทางลิขิตเอาไว้อายไป ทั้งที่ใจเจ็บปวดเหลือเกินบ่แม่นบ่ฮัก บ่ได้อยากห่างเหิน ย้อนชะตาเข้ามาเผชิญเหตุอายจากทาง ย้อนชะตาเข้ามาเผชิญ เงียบเอ๊ะ ว่าแล้วเรียนเพลงที่ทุกคนเราเขาร้องได้ใช่ไหมสู
เขาตั้งใจฟังอยู่
เอาละฮะ แม่เห็นเงียบๆก็รู้ว่าเขาไม่ enjoy เนาะ
เขาตั้งใจฟังอยู่เขาตั้งใจฟังอยู่
ย้อนชะตาเข้ามาเผชิญ เหตุอายจาก อาย ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับเสียงตบมือแล้วก็ เสียงกรี๊ดที่ดังสนิทด้วยกันแล้วกันนะฮะ
สมัคร